มาแต่ทางใด
อำเภอเขื่องค่ะ เขื่องในค่ะ
อุบลพุ้นบ่
แม่นจ้ะ เบิ่งแต่หลวงพ่อในโทรศัพท์
มันแต่คนมาหลายคนบ่
มาห้าคนจ้ะ พอดีมาก่อนวันที่ 10 วันที่ 10 ได้พาย่าไปหาหมอ หมอนัด
เออ เอามาไว้โลด เอามาวางนั่นโลด ถ้าผู้ใดสิถวายหยังก็ดี
โอ้ย สูบยา โอ้ย แม่ไม่ได้สูบยาอยู่
อำเภอเขื่อง มันติดกับหลวงตาสินทรัพย์อยู่บ่
ค่ะ
ติดหลวงตาสินบ่ อำเภอเดียวกัน
มันอยู่ในอุบลจ้ะ พวกหนูอยู่นอกออกมาอีก พวกหนูสิไปทางย้อนศรีสะเกษแล้ว
มีผู้ใดสิอยู่บ่นี่
กลับค่ะหลวงพ่อ กลับมื้อนี้ค่ะ
เอามาจักมื้อล่ะ
มาสักมาเมื่อวานค่ะหลวงพ่อ
โอ้ มาคืนเดียวเนาะ
ค่ะ
มาใกล้ๆ
พอดีก็ไปใกล้
จังบ่ได้ฮ้องใส่กัน
หมูพอดีเข้ามา ไปค่ะ เข้าไปค่ะ เข้าไป เข้าไปอีก
ฝึกเป็นหรือยังล่ะนี่ เมื่อวานได้ไปฝึกนำหมู่อยู่บ่อยู่หั่น
ไปฝึกแล้วค่ะหลวงพ่อ มาทันพอดีค่ะ
เออ พอดีขึ้นบ่ล่ะอันนี้
ข้าน้อยขึ้นตั้งแต่
ตั้งนานแล้ว
แม่นค่ะ ตั้งแต่มากราบหลวงพ่อได้ปีกาย 2 ปีแล้วค่ะ
โอ้น่ะ มันเป็นปีละลืมละ <laughs> เฮ็ดต่อเนื่องอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็มื้อละสามเวลาสี่เวลานี่
ค่ะ
หลวงพ่อว่านั่นแหละ ฟังไปจนนอนหลับ
ค่ะ
<laughs> นอนหลับง่ายๆเด้ ถ้าฟังหลวงพ่อ
แม่นค่ะ
เนาะ
แม่น
<laughs> เทศน์ไปเทศน์ไปแล้วก็ด่าคนนั้นด่าคนนี้ หัวไปนำเด้อบัด <laughs> ดีดี
เดี๋ยวมีโอกาสก็ขึ้นมาคุณพ่อ ผมอยู่สุราษฎร์
ฟังรู้เรื่องอยู่บ่ภาษานี่
ได้บ้างครับบางคำ
<laughs> ได้บางคำ
บางคำฟังไม่ออก
<laughs> แต่ก็หัวเราะไปโลด <laughs> ต้องบอกก็หัวเราะไปเฉยๆนั่นโลด
จะมีเวลา ขึ้น
มีเวลามีจังหวะขึ้นมา ที่นี่สุราษฎร์ก็มีอยู่นี่ สุราษฎร์นราธิวาส อยู่นี่เป็นหลายปีแล้วเพื่อน 2-3 ปีแล้วที่อยู่นี่เลย
ไม่ทราบเขาอยู่อำเภอไหนครับ
เมืองพระแสง
อำเภอ
สุราษฎร์
ครับผมอยู่คีรีรัตน์กับตาขุน ถ้าหลวงพ่อลงไปที่เขื่อนก็เดี๋ยว ไม่มีผมก็ไม่ได้พกนามบัตรมา
<laughs>
ถ้าลงผ่านไปเที่ยว
มันมีจังหวะได้รู้จักกันดอกนา
ถ้าว่ามีลงไปผ่านที่เขื่อนก็โทรหาผมได้ครับ ผมทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวในเขื่อน
ท่านมีจังหวะลงดอกแถวช่วงนี้ <laughs> พอท่านได้ออกไปไส อยู่แต่ในนี่แหละ เฮ็ดวัดนั่นวัดนี้อยู่นี่แหละ
ครับหลวงพ่อมีกี่สาขาครับ
มันอยู่ มีสาขาสะก่อน พระเพิ่นก็ไปอยู่ละ8 องค์ละ ไปเรื่อยๆ ไปจังไดหมู่นั้นคือว่าปาก
ทางนี้มีพระ
ฟังเข้าใจง่ายใช้ชีวิตง่ายอยู่ตัว
ใช้ชีวิตผมใช้ง่ายๆครับ
ง่ายๆว่าต้องไป ถือฤกษ์ถืองามยามดีอย่างดอก พอเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นโลด
ครับ
บ่ว่าสิออกเดินทางค้าขายซื้อรถขึ้นบ้านใหม่ขึ้นเลยไม่ต้องไปถ่าไป บ้านตัวเองสร้างแท้ๆเนาะ <laughs> ฝึกไปเรื่อยเขามีเครื่องอยู่ มันมีเครื่องอยู่ภายในใจเจ้าของเอง จังไม่ได้เล่าร้อนไม่ได้กังวลอหย่างมากมาย ฟังหลวงพ่อแล้วโอ้ยแค่หากินซ้ำตายนี่เว้ย <laughs>
ที่หลายไร่ ที่วัดเนี่ยกี่ไร่
มันก็ลอยอยู่ดอก
ผมถ่ายมา ยาว
ยาวไปพูน 100 200 พูนหรอกไป
เราต้องเดิน ด้านนู้นเลย
นู่นแหละ ประมาณนู่นแหละเราต้องลอยไปละ ขนาดนั้นยังกุฏิยังไม่พอได้นั่นน่ะ ยังสร้างไปใหม่เรื่อยๆอยู่ได้นี่ มีพระมาบวชเพิ่มเรื่อยๆเลย
ค่อยร่วมบุญ ร่วมบุญ
จะบวชอีกนี่ว่าสี่ว่าห้าหรือหกนี่แหละ ตอนนี้มีอยู่แล้วสี่ ท่องขานนาคก่อน <laughs> น่าจะเป็นหกคนละถ้าครบ เว้าทำไมพวกนั้นคือบ่เว้า
มีแนวถาม
เอามีแนวถาม
ยังมีแนวถามถ้าว่าอยากเป็นเจ้าภาพก่อน
มานี่ใส่ในกองเข่านี่กองเข้าไม่ใช่กองออก
กองเข้า
บ่มีออก
เจ้าภาพ บวชพระ
สร้างกุฏิวิหารสร้าง บวชพระ ทุกอย่างแหละ บ่เน้นอย่างทุกอย่าง
เอาเพิ่นไปใช้ข้องขอให้เรา
เอามา เอามาเอามา
เลย
รถอีน้อยๆก็เอามา
น้อยก็ได้ไป
น้อยๆก็เอามา
เอาเด็กน้อยใส่เอาเด็กน้อยไว้นี่ อยากเปิดกล้องเขาแล้วค่ะเด้อ
ยังว่า เอานี่สติกเกอร์เอานี่
กล้องเนี่ย
เอาบ่
เอาค่ะ
กล้องเขาเอาเงินใส่เอาใส่เบิดทันละ เออใส่เบิดทันละ ข้างบน
อ้าว เอานี่อีน้อยๆนี่
มาแล้วไม่ได้เดี๋ยวไปเอา ทางนั้นแล้วล่ะเดี๋ยวหลวงปู่วางหนูจังหยิบ ปู่วางหนูจังหยิบ
ติดรถ ติดหน้าผากก็ได้ ส่วนห่วงได้บาดนี้
เบิ่งดูบาดนี้
อากาศดีนะครับหลวงพ่อ
ฮะ
อยากถามหยัง
ดี มันอยู่ห่างในเมือง กับต้นไม้เต็มรอบๆ ภูเขา แล้วก็เงียบอยู่
ครับ
ว่าเงียบไว้นี่เด้อ เอาก็ถือไว้ เดี๋ยวก็ไปติดรถ ฉัน
แน่ว่ามันแกะแล้วบ่นั่นน่ะ
แกะแล้วบอกว่าแกะแล้วอีหลีสัน ติดหน้าผากเขาว่า หลวงปู่บอกติดหน้าผาก ให้ที่แกะติดหน้าผากวันที่
เอาไปติดรถ
ตอนนี้กี่รูปแล้วหลวงพ่อ
110
เอาไปติดรถ
18 รูป
ติดรถเฮา
พระ แบ่งไปพุ้นละแปด
อีหลาติดไปรถติดกับเขา
เยอะอยู่เนาะ
มีพระเยอะตกใจ
อยู่ยันเด้อ
ลงมาไม่หมดเลย ยังลงมาไม่หมดหรอกเพราะบางองค์เขาก็อด3 วัน 5 วัน 7 วัน บางองค์ก็เดินจงกรมต่อไปเลย บางองค์เขาก็เอาข้าวใส่บาตรขึ้นเลย ถ้ามาหมดมันก็เต็มแถวสุดเลย
ต้องไปที่
ที่แบบขออนุญาต ขอเดี๋ยวเพิ่น แม่บ้านเพิ่นอยากถ่ายรูป
เขาก็มาถ่ายที่ละ
แมวไม่เห็นเลยอ่ะ
ครับถ่ายรูป
แต่เจ้าของก็ไม่นั่งอยู่หันตัวแต่ถ่ายน้ำก็เลย
จะนั่ง
มานำกันนั่น
โอ้ เดี๋ยว
นี่นั่งนี่แล้วแม่ให้
เดี๋ยวพี่ต้องมา
อันนี้เนี่ย
พี่มาพี่ก็ได้เอามันจะบ่ตัดแสงมาให้เขาหามุมใหม่
แม่เขานั่งที ใกล้ เจ้าไปโลดใกล้ๆ
เออมา
ต้องแบบ
ยังอยู่
เอา
หัวซ่ายังดอก
มาได้ มันหย่อน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มานั่งดีๆ นี่นะนั่งดีๆเด้อ
บ่เห็นดอกเป็นดีอยู่ไหน
จะตาม
ไป
จะตามเอาหัวซักหรอก
แล้ว
พวกนี้คนอ่อนซ้อนมัน ตามแกเด้อ ตามแก นั่งนั่งนั่ง
ผมมาไม่ไกลครับผมมาบ้านแพงแล้วก็บ้านแพงกับนครพนมครับ
นั่งไหม
บ้านแพงนครพนมก็พูดละไกล เอาบ้านแพง มันอยู่ทางพุ่น
ถ้ามาเองยังมาไม่ถูกไม่ได้ดูแผนที่ ถ้าดูแผนที่
กดเอาอันนั้นนะ
GPS
PS อะไรนั่นนะ
ก็เชื่อไม่ค่อยได้ บางทีก็พา
ถ้าสิริมันก็พาหลงอยู่เรื่อยแหละ บางทีมันก็ไปส่งป่าช้าคุณได้ถึงจุดหมายแล้ว
ไว้ใจไม่ค่อยได้
มีหยังอีกวะ
ถามที่ไหนถามหยังถามที่ล่ะ
บอกว่าเห็นก็ดีใจแล้วครับ
เออ
โดนเพื่อมา
เพื่อมีอัน ญาติพี่น้องลูกเต้าหลานจะบวชมา
เอาเขาบวชไปที่ละเพิ่น
บ่ได้บวชอันตามประเพณีเด้บวชแบบพระป่า
ยังมาครับ
บวชบ่ได้มีแห่มีแหนหยัง บวชแบบโบราณ ปฏิบัติกับแบบโบราณ <laughs> เดินจงกรมทำสมาธิสวดมนต์ทำวัดอยู่พอสมีแหละ แล้วเด็กน้อยสองตัวนี่ไว้นี่จะบ่หือ
ด้านสวนยางมันเป็นที่วัดเหมือนกันนะ
เป็นที่วัด
น้องแบมเนี่ยแก่เด้น้องแบมเนี่ยแก่เด้อ
เขา ก็ถวายมาเลย พอดีตัวบ่ได้ปลูกต้นไม้ต่อ
ครับ
เอายางเป็น
ตอนกรีดยาง ใต้ไม่รู้ที่ว่า
พวกอันเจ้าของเขาก็กรีดอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ เขาก็กรีดป้ายของเขาเหมือนเดิม เขาพออยู่พอกินแล้วเขาก็ทำมั่งไม่ทำมั่งหรอก มีคนมาปฏิบัติหลายอยู่ดอก เพื่อว่ามีผู้ใดอยากมาพักค้างก็ดี
ทำเป็นไม้เยอะนะพ่อ
ไม้อัน
เพิ่นบอกว่ามันเต็มแล้วบ่แม่น
เต็มแล้วตอนเต็มอยู่แต่สน
ถ้าผู้ใดสิปฏิบัติต้องเอาเต็นท์มาเห็น
มันบ่อนช่วง คือจังงานนั่น15ค่ำเดือน7จังซี่
นั่นล่ะอยากมาผู้ใด
มันก็เต็มอยู่ คนบักหลายพุ่นแหล้วเป็นหมื่น <laughs> พุ่นคนสิเต็มมาแต่ทางหน้าพุ่นแต่ที่แรกพุ่น เพื่อสิเข้ามาฮอดที่ใดโอ้ย
เป็นอย่างอาตมาก็ต้องมาแต่ก่อน
เขาบิณฑบาตมาแต่พุ่นครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้จะสิย่างฮอดมันต่อมาคนกับใส่บาตรเลย มันตุกตักตุกตักต่อตีนมาเรื่อยๆ
พอบิณฑบาตอีกสายบินที่ไหนครับ
นั่นล่ะ บิณฑบาตบ้านคำกลางสายหนึ่งในเมืองสายหนึ่ง
นี่
ไป
เอายัดใส่กระเป๋าแม่เลย
ต้องไปในหมู่บ้านเช้า
เอายัดใส่กระเป๋าแม่เลย
บ้านคำกลาง
ยัดใส่หันละ
มันอีกสายหนึ่ง
ไปสายนั้นเมื่อเช้า
พี่บิวเก็บ
หลวงพ่อไปในเมือง มันเป็น3 สายแล้วล่ะตอนนี้ไปบ้านดอนไร่ ดอนไร่8 องค์ ดอนไร่
มาไม่เก็บแม่ถือได้ให้
ต้องแม่บุญข้าง ด้านนี้เลย
ข้างหลัง
มาพร้อมกันอยู่บ่นี่
เจ้าค่ะ
เฮ็ดเป็นแล้วตัว
เจ้าค่ะเมื่อวานสอนแล้วเจ้าค่ะ
เนี่ย
เจ้าค่ะ
นี่แหละเอาไปฝึกต่อเอาเองเด้อ
เจ้าค่ะ
ถ้าทำอันนี้บ่เป็นแสดงว่ายังไม่ถึงหลวงพ่อเด้
ได้แล้วเจ้าค่ะเมื่อวานนี่ตึงแล้ว
ตึง นี่เนาะ
เจ้าค่ะ
นั่นแหละแสดงว่ามาถึงหลวงพ่อแล้ว
หลวงพ่อข้าน้อยเคยเทื่อนึง ก็ได้ขับรถไปเลยฟังเทศน์หลวงพ่อไปนำ ฟังเทศน์หลวงพ่อไปนำเลย มันข้างโค้ง รถขึ้นแซงเขา ขึ้นแซงเขารถเขาก็มาก็ได้ก็คือบ่ตื่น กับ
บ่ตื่น
คือบ่ตื่นเขามาเขาก็ลบไปพุ่นโอ้ มันรถไปได้จังได๋อานิสงส์หลวงพ่อตัวนี่
อานิสงส์ตนเองนั่นแหละ
ว่าหลับใน
อานิสงส์การทรงฌาน
พอหลอดมาหรอกสิบ่แซงแบบนี้อีกแล้ว ได้แซงทางโค้ง
นั่นแหละมันมีฝึกไปเรื่อยๆมันทางรักษาเฮาเองเป็นอัศจรรย์หลายอย่างอยู่ดอก
ค่ะ
คือเขารถอัด นี่คือสัตว์คือเว้าอยู่เมื่อคืนที่ ลำเพิ่นน่ะ
ค่ะ
รถส้นปัวมันต้องอยู่ทางในแต่นี่มันพาออกมาเฉยแบบงงๆแบบนั่งออกมาเฉย นั่นแหละ มีหลายคนหลายเหตุการณ์ที่เขาอัศจรรย์แนวนี้
ค่ะ
ตกอยู่โคราชก็เหมือนกัน รถอัดก๊อปปี้เขาเลยนี่ บ่เป็นหยังสบายมาก บ่เลื่อนบ่หยังเลย
ค่ะ
เขาก็ว่าคุณรอดมาได้ยังไงวะสงสัยหลวงพ่อแน่ๆครับ กลับมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ได้อีก หลวงพ่อนอนหลับ ว่ากูนอนโกนตวดๆอยู่ พวกสูต้องรักษาสูเองนั่นดอก ฝึกไปเป็นเครื่องรักษาเจ้าของเอง หลายคนหลายเหตุการณ์คือถล่มเมื่อกี้ก็ลงมาหาหลายเพราะเขารอดด้วย แบบงงๆ แบบบ่เข้าใจอธิบายบ่ถูก ฝึกไปเถอะ หลวงพ่อเทศน์เรื่องมรรคสิทธิฌาน มันจะปกปักรักษาเฮาเองดอก เอาไปฝึกต่อเด้อ อยู่ที่ไหนก็ได้บัดนี้ แต่ให้อยู่ที่นี่ อยู่ในสวน อยู่ในบ้าน ทำงานหยังก็ตาม เอาอยู่นี่แหละ ครับ บ่ค่อยวุ่นวาย เป็นคนไม่เรื่องมาก รู้เท่าทันหลายๆ อย่างขึ้น มีสติมากขึ้น แก้ไขปัญหาเหตุการณ์ต่างๆ ได้เยอะ แต่ถึงเวลาคับขันจั่งซี้ เดี๋ยวตัวนี้ช่วยเหลือเฮาเองแบบ
งง
แบบงงๆ <laughs> ช่วยเหลือเฮาเอง เรียกว่าวิสัยของผู้ได้ฌาน ถ้ารอดก็รอดแบบปาฏิหาริย์ แบบงง อธิบายบ่ถูก ตัวเขาชนผ่ากลางแฮ่งหนักกว่านั้นอีก สกลนคร รถแล่นอย่างเร็วอย่างลง ตอนขาลง ตัวนี้แล่นผ่าน ตัวนี้ปั๊วะ แต่ว่าบ่ได้ชน แหวกกลางรถ วับ เขาจอดรถแล้วเขาเกาหัวแบบ กูรอดได้จังใดนั่นนะ นี่เห็นว่าล่ะ มันยังมีล่ะ แหวกกลางเลย รถคันนี้แหวกออก <laughs> แบ่งครึ่ง <laughs> แวบนะ ทางอัศจรรย์นั่นก็ดี ว่านั่นแหละมันเห็นผลหลายคักแล้วล่ะ แม้กระทั่งคนป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นอนติดเตียง 8 ปีมั่ง 3-4 ปีมั่ง มันบ่มีแนวเฮ็ด มันไปบ่ได้เนาะ คนพิการเนี่ย ก็ฟังหลวงพ่อ ลูกเอาให้ฟัง ฟังไปฟังมา ฝึกตามหลวงพ่อ นอนฟังตัวของคนพิการ <laughs> ทำไปทำมามันหายอ่ะ แปลกประหลาด เฮ็ดอยู่ 4 เดือนนี่มั้ง เพิ่นฝึกตามทำอยู่ 4 เดือน ลุกขึ้นได้แบบงงๆ มาถึงแบบขับรถมาหาหลวงพ่อเลย ลูกเขาก็ย่ำตามเลย <laughs> มาพร้อมกันสอง ผู้หนึ่งอยู่ชัยภูมิ ผู้หนึ่งอยู่อุดร มาแบบเขาเว้าเสงกัน คือเว้าอวดกัน ว่าผมอย่างนี้ ผมอย่างนี้ <laughs> มันก็ดีใจแล้ว คน
ค่ะ
ลุกย่างได้เว้ย อัศจรรย์ นะ เฮ็ดไปเถอะ เมื่อเหตุการณ์คับขัน มรรคสิทธิชาติปกป้องเฮาเอง จึงเรียกว่าวิสัยของผู้ได้ฌาน มันเหนือธรรมชาติ เฮาก็คาดบ่ถึง แต่ว่ารอดได้ รอดแล้วก็เอาหน้าเนาะ ว่าแต่มันบ่เจ็บ <laughs> มีหยังอีก ถ้าว่ามีแล้วกลับ นี่ก็เหมือนกัน ถ้ามีแล้วกลับ ไป
หลวงพ่อคะ อยากได้อีกสองอัน
สองอัน
มันสามคนแล้วสามคัน
แบบนี้เนาะ คู่แบบนี้เนาะ
ค่ะ
หลายหัวผมยาน้ำได้เนี่ย น้ำคนนี้
กะถ่ายรูปกะถ่ายตัว ให้เขาถ่ายให้นั่น ถ่ายกะถ่าย
เราจะได้สามคน
เออ แล้วถ่ายให้ละ
หลวงพ่อ ถ้าคนส่งของมาส่งลงที่ไหนได้
เอาที่อยู่ให้เพิ่นแหน่ ที่อยู่ เอาที่อยู่ส่งของกันน่ะ ก็ส่งชื่อหลวงพ่อโลด หลวงพ่อมานพ วัดป่าพุทธครุการาม วงเล็บตาดเค็ง ทางเข้าบ้านเหล่าเจริญ ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ 37,000 เอา เขียนให้
จดใส่ลายเลย
เออ นั่น จดเอา
บางทีของในของก็อยากส่งให้หลวงพ่อ
ส่งเป็นชื่อหลวงพ่อโลด
พิมพ์ในไลน์นี่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
เออ พิมพ์ให้ พิมพ์ให้
เดี๋ยวพิมพ์เอาดีกว่า
พิมพ์เอาดีกว่า
มันจะได้ไม่เพี้ยน
มันจะเพี้ยน เดี๋ยวสระอี สระอี
หลวงพ่อมานพ พุทธครุโต วัดป่าพุทธครุการาม วงเล็บตาดเค็ง บ้านเหล่าเจริญ ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง อำนาจเจริญ 37,000 บ่ <laughs> รหัสไปรษณีย์มัน สิไปแล้วเด้นี่
ค่ะ
เราเฮ็ดไว้บ่ ไว้ยายบ่
ค่ะ
เอาไว้เด้
อ๋อ ไม่เป็นไร
แต่ของคนนี้เขาต้องการเบอร์โทร
ต้องมีเบอร์โทรสิ ของคนที่เขาต้องโทรมาถาม
เอาเบอร์อันแอดมินนั่นไหม แอดมินนั่นน่ะ เบอร์แอดมินเจ้า มันกับคนสุราษฎร์นั่นแหละ อำเภอพระแสงนั่นน่ะ แอดมินแต้วนั่นน่ะ ที่โดนด่าบ่อยๆนั่นน่ะ <laughs> ก็มีแต่มันนั่นแหละโดนด่า
ผมไม่ไกลครับ
เบอร์โทร 099 635 20 2806
806 0996352806 โอเค อ่ะ ไปแล้ว
กราบลาหลวงพ่อ
ไป